แต่วันนี้ เราก็ไปอยู่กับ IdentityV อีกแล้วนะซึ่ง ก็คือหน้าโหลดนะฮะ ผมไม่เคยเห็นมาก่อน และ มีแมงมุมตัวนี้นะเชื่อไหมมันคืออัปเดตสไปเดอร์แมน คือผมไม่รู้หรอกมันคืออัปเดตแล้วเพราะผมไม่ได้ดูอะไรแบบนี้อันนะผมดูแต่แมครับอะแล้วใครแชทเราเอาเป็นว่าเริ่มเกมก่อน ลบได้ ตอนแรกไว้ฮะต่อมาช้านะ พ่อไปรอยังมาแต่เราอยู่ที่โรงพยาบาลเรามีตู้ปั่นไฟอยู่ข้างๆข้างหลัง เนาะ มา ทำไมปริศนาฟ้าและแถวนี้วะ โอ้ยมีคนอยู่ใกล้ตัวจังเลย มา ผมจะนั่งดีๆ ไปว่าอยู่ตอนนี้กันเหรอให้รู้นะ รู้สึกไปเข้าหามันยังไงไม่รู้เลย เนี่ยอยู่แคนซีมีนะรู้ใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยว ว่ามันก็ใช่มัน จบแล้ว โอเค เราจะไปตู้นู้นกันดีกว่านะครับทุกคน นี่เรียบร้อย เราลองมาตู้นี้กันดีกว่าคุณ เชื่อไหมว่าตู้เนี้ย ไม่มีคนตัด แต่ใครโดนวะ เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนก่อนอยู่โน่นใช่ไหม เราจะเป็นคนดีกัน เรียบร้อย เดี๋ยวรอสักแป๊บนึง มันอยู่โน่น ชี้ คนมาช่วยนะ โอเคงั้นผมไม่ช่วยละชี้แล้วเป็นคนดีจริงแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ ก็ไปเรามาปั่นไฟกันต่อ ไม่พูดจอห์นซีน่าวะ ไม่นอนได้ยินเลย ก็ว่าไปก็อยู่ใกล้ๆมันนะ
แม่หายเลย แม่ไปเมารถหรือแต่หนูถ้าไม่ขับแล้วหนูเมาถ้า
เดี๋ยวนะ
ขับรถไม่ได้
ด้วย เราจะไปช่วยยังไงเราไปด้วยกันกันดีกว่าเว้ยคุณ
พอผมที่มันเมาเลย
เราจะไปฉี่
เมา
อยู่แถวนี้กันหมดเพราะฉะนั้นเราไปให้หมดส่งมาเท่าไหร่ เดินตามกัน จะว่าไปหัวแต่โอเคคุณสบายใจ มา เดี๋ยว เราต้องwalk around ก่อนนะแล้วโอเคอัจฉริยะครับคุณไปแล้ว เราจะเป็นจอซีน่ากันต่อครับคุณ แต่ผมจะตอบว่ะ เดี๋ยวเราเก็บไว้หน้าเรามีวัคซีนอยู่ เดี๋ยว เชื่ออยู่นี่ เดินวนยังไงให้มาอยู่ที่เดิมเนี่ย ผมเกิดอัจฉริยะคำขืน เคลียร์อันนี้คือไปสบายแน่นอนคุณเชื่อผมเถอะแล้วจะมาล่าผมแน่ใช่ไหม ไปแล้วนะเพราะมัน ต้องมาเล่นตัวผมแน่นอน เฮ้ยผมเจอหลุมว่า จอห์นซี่นะจอห์นซี่นะอะไรกันนะคุณนะ ไปเหลือสองตัวผมเจอทางนี้ จำไม่ได้ว่าอยู่ทางนี้ จำได้บอกอีกเรื่องหนึ่งนะมีเครื่องอยู่นู่นโอเค โอ้ยตัว เอ๊ เราจะเครื่องปั่นไฟที่น่าจะมีคนปั่นไปแล้วสักครู่นะ มาช่วยกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันฮะ ต้องไปแต่ละกัน เขาเปิดอะไรก็ไม่รู้ไงเพราะยังไม่รู้มันคือ skill อะไรแต่ผมเคยเห็นมานานแล้ว เฮ้ยหมอโดนลากเลยไปช่วยกันไหม ไป นั่นโดนอีกศพแล้ว มาออกมาเต้นออกมาเต้น เรียบร้อย ต้องเดี๋ยวอีกนี่ เดินแต่ไปไม่ได้แล้ววะเดี๋ยวเขาไปแล้วนี่หว่า โอ้ยพี่ชายไปนู่น เห็นเธอไม่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเลยหรือไง แต่ว่าผมช่วยเมื่อกี้แล้วนะ เปิดง่าย มาจอยกันจอยกัน ใช่ไหมผมกดหลัก QC ผ่านแน่นอนเขาลุมอยู่ทางนี้ผมจะไม่ช่วยใครได้ไงแต่ ไม่เลยนะผมโคตรเลวเลยคุณเชื่อไหม ในการไม่ช่วยเหลือเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ เขาไปแล้วนะเราต้อง speedrun สักนิดนึง เราสามารถพกอารมณ์ได้เรียบร้อย